เดี๋ยวคุณใส่ทั้งนี้นะ
ได้ดู ทำไม เอ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี everybody ช่อง Ozrealman ทั้งหลายนี่ทุกคนวันนี้คงงงนี่ว่าทำไมพี่กับพี่เจี๊ยบถึงมาเปิดคลิปด้วยกันเพราะว่า
ใช่แล้ว
เดี๋ยววันนี้ทีมงานOzrealmanทั้งทีมงานจะมาเยือนเราที่สุพรรณ
ใช่ไหม
นี่เราก็เลยต้อง
หาอะไรที่แบบใหญ่ๆเด็ดๆเผ็ดมัน
ทำ อะ พูดอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
<laughs>
เราอะจะมาทำกับข้าวเลี้ยงทีมงานกัน
อะไร อ๋อ ทำกับข้าว
ใช่นานๆเขาจะมาเยือนที่สุพรรณทักทีนี่
นี่เลย
วันนี้เรา
นี่นะคะทุกคน เราจะทำให้ ทีมOzrealmanเรากินนะคะวันนี้
พูดอะไรอะ
อ้าว
มึงพูดที่อะไรกูไม่รู้เรื่อง
วันนี้นะครับทุกคนเราจะทำเกี๊ยวใส่พริกแคโรไลน่าริปเปอร์นี่เลยเป็นไงนี่เลยตัวนี้นี่แบบ สุดๆเอามาทำเป็นเกี๊ยวกันดูนี่ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงคนที่กินเข้าไปแล้วมันจะเผ็ดร้อนขนาดไหนมันจะร้อนแรงขนาดไหน
คุณลองกินไหม
ไม่กินดิทำเองกินไหมอ่ะรีบไปทำมาดีกว่าเดี๋ยวห่อพริกแม่งให้เป็นเม็ดๆเลยทุกคนเดี๋ยวคุณใส่แบบอย่างนี้เลยนะนี่เดี๋ยวคุณใส่แบบยก
นี่ แล้วก็ห่อในเกี๊ยวในหมูเด้งเลยเอาหมูเด้ง
นี่อย่างนี้เลยนะเดี๋ยวคุณใส่ทั้งนี้เลยนะ
ได้โอ้
มองผิวเผินเหมือนเชอร์รี่แต่ไม่ใช่นะ
เฮ้ย เขาไม่เป็นอันตรายใช่ไหม
ไม่เป็น
ไม่เป็นใช่ไหม
อันตรายครับ
อ๋อ
การกินพริกนี้อยู่ภายใต้การควบคุมของแพทย์รีบทำมาดีกว่า
ไป
ไม่ห่วงเครื่องด้วยอ่ะร้านนี้น่ารับทานมากเลย
ไม่ห่วง จะรับรอง้เด็ดเด็ด
โอ เกี๊ยวน้ำ โอ้ยโรงพยาบาลอยู่ไกลนะ
ไม่เป็นไร
หมูเยอะๆไม่ต้องห่วงหมูเยอะๆใส่ไปเลยเยอะๆโอ้นั่นแหละลูกใหญ่ๆกินเต็มๆคำก็เอาสองแผ่นประกบไปเลย
เกี๊ยวมันจะห่อไม่พอนะ ได้
หูเราอย่าไปห่วงเครื่องนานๆน้องๆมันจะมาเที่ยวกันสักทีเฮ้ยอันนี้เอาอีกอันนี้ปั้นอีกอันนี้ปั้นอีกเดี๋ยววันนี้มึงโดนของจริง
เฮ้ย
สุดๆอ่ะวันนี้มาสุพรรณถิ่นเรา คุณ
ฮะ
น้ำซุปใกล้เสร็จยัง
เสร็จแล้วนี่ไง
เขาว่าน้ำซุปมันจืดไปหน่อย
เฮ้ย
จริง
เหรอ
เดี๋ยวปรุงไปในน้ำซุปอีกนิดนึง
ได้อีกเหรอ
ในเกี๊ยวอย่างเดียวมันไม่สะใจ
ก็คือเผ็ดร้อนเลยใช่ไหม
เอาเยอะไหม เขาว่าสักประมาณ
พอแล้วมั้งโอ้
แค่นี้พอแล้ว
เออ
เผ็ดๆแค่ปลายช้อนเพราะว่าน้ำซุปมันจะต้องแค่เผ็ดๆนิดเดียว
ใช่ ใช่ โอ้โห พอแล้วแหละไม่ต้องโอ้โห โอ้โห เป็นไร
เจ็บคอ
เป็นไร อย่า ทำให้มันเหมือนเดิมดิ ให้
โอ้ย
5 minutes later.
มา เสร็จแล้ว
เทหมดเลย
คุณ ข้างนอกมันอะไรดูจืดๆเลยนะ
ใช่เหมือนไม่มีอะไรเลยนะคุณดูดิ
มันก็เหมือนเกี๊ยวทั่วไปครับ ข้างนอกอาจจะดูจืดแต่ข้างในอ่ะไม่จืดเลยบอกเลยเป็นไงครับ ว้า ซ่อนใส่ไว้ข้างในนะจ้าคนดี มาเดี๋ยวลองโทรหามันก่อนดีกว่าว่ามันถึงไหนกันแล้ว
ไหนโทรดิ
เดี๋ยวโทรหาไอ้น้องชายก่อน
สุดที่รัก
โหลพี่ว่าไง
อ้าวยิ้มไปไหนอะไม่รับโทรศัพท์
ยิ้มขับรถพี่
อ๋อ
อยู่ตรงไอ้อะไรวะสามแยกจะเลี้ยวเข้าบ้านพี่อ่ะ
อ๋อตรงวัดเหรอ
ใกล้จะถึงแล้ว
เออตรงร้านชำอ่ะ
เฮ้ยใกล้ถึงแล้วดิ โอเคมาเลยทำกับข้าวรอไว้เรียบร้อยแล้ว พี่เจี๊ยบทำเกี๊ยวน้ำ
เอ้ยเหรอ
เด็ด
โอเค
โอเคเดี๋ยวเจอกัน
ไปยกโต๊ะ
ว้า ไปครับทุกคนใกล้ถึงแล้วถึงแยกวัดแล้วเดี๋ยวพี่จัดโต๊ะก่อน
15 minutes later.
มาแล้วมาแล้ว
ง่วงแล้วด้วย
ไป จอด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  เนี่ยจอดนี่เลย
มาเร็วมาเร็วเตรียมของอะไรไว้รอแล้ว
นั่งรอแดกข้าวจนกูจะง่วงแล้วเนี่ยรอจนเงี่ยงรอจนง่วงแล้ว
เกี๊ยวเกี๊ยวเกี๊ยว
ร้อน
นั่งนู้นขึ้นมามาคือเราจะเอาจานมา
เมนูอะไรซิ
ไม่กินข้าวไม่กินมากข้าวกิน
เกี๊ยวน้ำมีเป็นตัวตัว
กูไม่กินนะกู
เอาเยอะๆหิวหิว
ไป
เอาก็คุยหน่อย
เฮ้ยรสดีนี่หว่า
กินนี่กินนี่กินนี่ก็ได้เอาไหนเคี้ยวได้
รู้แต่มัน
เป็นไง
เอาใส่พริกเหรอ
รสมันเหมือนรสต้มยำเนาะ
ใส่พริก
ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย
เราไม่เผ็ดนะ พี่ชิมแล้ว
สีมันไม่มีพริกนะมันเผ็ด
อร่อยไหม ทำไม
นุ่มดี
อะไรมา
มัน
ใช่ใช่
เยอะมาก
ทำไม เอ้า คุณได้เตรียมน้ำให้น้องไหม
ไม่มีว่ะ
เขาแคบท้องอะไรเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
แต่ที่มันเข้าไปเผ็ดหมด
เมื่อเช้านี่กินแว่นข้าว
เฮ้ยกินข้าวผิดเวลาเปล่า
นี่อะไรเนี่ย
เนี่ย
กูผ่าดูก่อนเผ็ดมาก
อ๋อไม่เกี๊ยวเนี่ยพี่เจี๊ยบเขาทำสูตรพิเศษมันเป็นสูตรไส้อ่ะมันจะมีพริกนิดหน่อย
โอ้โหไม่หน่อยนะไอ้เหี้ย
นี่มึงดูนี่
โอ้โหสัตว์
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
พ่อมึงอ่ะ
โอ้โห
มึงแหวก
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยน่ากลัว
เดี๋ยวไอ้สัตว์ตอนแรกว่าจะไม่เฉลย
เหี้ยอะไรเนี่ย มันคืออะไรเนี่ย
แจ็คเดอะริปเปอร์มาอีกแล้วเหรอ
โอ้ย เหี้ย
แล้วไม่พอนี่พี่ต้องพี่เอานี้ไปด้วยไง
เจอตัวแล้ว
อันเนี้ยปรุงน้ำซุป
สีมันจืดมากเลยอ่ะก็กำลังบอกว่า
ใช่ไหม
คือเอาในขวดปรุงน้ำซุป
ปรุงน้ำซุป
นะขวางอาเนี่ยขวางอาของจริงว่ะ
ใช่
พัฒนานะทำอร่อยว่าทำ
อร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยใช่ไหม
ตอน
เฮ้ยนี่พี่ว่ามันเผ็ดน้อยแล้วนะพี่สำราญอันนั้นของพี่สำราญเลยนะหนูทำให้พี่สำราญเลย
มา
เม็ดนั้นน่ะ
นี่
ไอเยลมันเจอเม็ดใหญ่ไง
ไอเยล
โชคดีที่ผาย
คุณอ่ะ
เจอเนี่ย
ไปตักให้เยลมันกินเม็ดใหญ่มันก็เลยรู้เลยดิมันรู้เร็วเลย
ถูกหักหลังเสียแล้วอีแวว
กินไปกี่ตัว
หนูกินไป2 ตัว
กินไปกี่ตัวนะ
2 ตัว
หน้าแดง
แต่ว่าไอตัวนั้นอ่ะกำลังจะกินแต่ว่าตัดเข้าไปอ่ะท้องมันจะแข็งๆไงก็เลยง้างดูว่าคืออะไร
รู้ก่อนเลย
กี่ตัว
อย่าเหี่ยมายะ
โอ้ยคุณไอตัวนี้นี่มันทั้งเม็ดนี่หว่า
ใช่ไง เม็ดเดียวด้วย
ไม่วันนี้วันไหนเนี่ย เดี๋ยวมึงกินไปกี่ตัว
หัวใจกูเต้นเร็วเป็นปกติอ่ะ
เฮ้ยคนชอบ
คุณดูหน้าพี่สำราญดิคุณ
คนเมียงมาเอง
คนที่ชอบ
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยดูท่านั่งกินนะก่อนเฮ้ยสรุปแล้วอร่อยไหมอร่อย
โอ้ย
ฮะ
yes ก็บอก yes
อันเมื่อกี้เหรอเออเย้เค
เฮ้ย
ตาย
เออ
เหี้ย แล้วก็ไม่บอกกู ทานไม่ทันแล้วเหี้ย
คำเดียวรู้เรื่อง
ใครดีคือตาย
ที่ไงล่ะคืนไปแล้ว
เหี้ยตาย
ปวดท้องในทุ่งอีกไอ้เหี้ย
อ้าวอ้าว
เออ ตามไรเหี้ยทำไม่ทันแล้วลงไป
ฮะ ลงไปแล้วเหรอ
เออ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเผ็ดอยู่กลางทุ่งอ่ะ
พี่เอาพี่
พอ ยัดเยียดแท้
เขากินเก่งว่ะมีเม็ดข้าวอยู่บนหัวด้วยอ่ะ
หิวแน่เลย
จะไม่ข้าวอ่ะ
ใช่
ยูนิคอร์นหรือเปล่า
หิว
อันนี้ไม่มี
โอ้โห
เฮ้ย เดี๋ยว ไอ้เหี้ยยังไงเนี่ย เผ็ดก็เผ็ด หิวก็หิว เผ็ดว่ะเผ็ดใช่ป่ะ
เห็นไหม อุ้ยพี่สำราญ
ไอ้เหี้ยนะไม่ได้
เหี้ยเผ็ดมากเลย
โอ้ อ๋อ บอกว่าขอหมอลำ
บอกว่าอย่าขอหมอลำบอกว่าอย่าขอหมอลำ
เฮ้ยเอาน้ำไม่เอา
เทเสียง
เฮ้ย
โอฮะโอฮะโอ
น้ำลาย
ไม่ได้คืนใช่ไหม
กลืนดูแลหน่อย เหี้ยเอา ไรเผ็ด
ท้องตายแน่ไปลงมา
อ้วกออกมา
นม
นมมีเปล่า
มึงซื้อมึงทำอย่างนี้ให้กูแดกมึงต้องมีนมให้กู
หากจะตายก็ตายไปแล้
มีนมหมาได้ไหม
โอ้ย
โอ้เย้ มึงเดี๋ยวนี้อ่อนนะดูพี่สำราญนี้
ไอ้เหี้ยเอากูมาฆ่าแท้
ๆก็สุดเกินมึงไปแดกเป็นเม็ด
กินเข้าไปได้ไงเด็กเพิ่งโตเมื่อโลโซปกแดงมันก็
นี่
ไม่นึกว่าพริกแห้งบ้านเราไง
ไอ้แก
ไอ้เหี้ย
เอาก็บ้านพี่ไงที่อเมริกาไง
เร็วนม
เดี๋ยวพี่รีบพี่สำราญเร็ว
โอ้โหโอ้โห
ใครบ้างเนี่ย
โอ้โหโอ้โห
เหี้ย มึงเห็นเขาตลกไหมมึงเห็นเขาตลกไหม
เอาส้นตีนกูไปแดกไม่สัตว์
ขอโทษขอโทษ
เขาจะต้องมาด่ามึงเหรอไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ไม่ทันได้กิน
เฮ้ย เออเงี้ยจิกได้ดีกว่า
เฮ้ยยา เอา ไอ้ ตอนนี้นี่
มันไม่ใช่ผมเลยนะบอกจริง ผมทาหน้าเป็นเพื่อนกันแหละ ผมทาหน้าเป็นเพื่อน ได้ไม่มีความผิด เดี๋ยวไหนเราก็รักกัน
ล้างความผิดด้วยกัน
เดี๋ยวไอ้ เหี้ย
ได้อาปาก มึงก็เอาฮากันอย่างเดียวเลยเฮียคนจะตายไอ้สัตว์
สงสารกันหน่อยได้ไหม ใจ
แดงขึ้นตาเลยสัตว์
แดกไปน้ำเพี้ยอะไรเม็ดนั้นอ่ะ
บอกให้ขาย
คุยแล้วคายทันที่ไหนอะไรมันคืนลงไปแล้วอะโรงพยาบาลมารับกูหน่อย
โทรหาโรงพยาบาลดิ
สัตว์บ้าแล้ว บ้าแล้ว
แต่ก่อนกูเป็นอย่างนี้แหละ
ต้องอ้วกแล้วต้องอ้วก
ไปหาอ้วกก่อนไหม
ไม่ได้หรอก
ไม่ทันแล้ว กูมาฆ่าแท้
เดินกันคนละมุมคนละทางเลย
ๆฮะกลับบ้าน
ฮะ
กลับบ้าน
ไปล้างอ่ะไปอาบน้ำก่อนก่อนที่จะกลับบ้านอ่ะเหม็นเปรี้ยวยิบหายเลยไปทำอะไรมาเนี่ย ตายแล้วเนี่ยมาครั้งแรกก็มาทำบ้านเขาเลยเถอะ
ไอ้เหี้ยกินได้ไงวะ
เออ ก็มึงไงยุ่ยเขากินทำไมเล่า
บอกแคโรแคโร
แครอทแครอท
อ๋อลูกแครอท
อ๋ออันนี้เป็นแครอทหมูเออไป EP นี้สำเร็จแล้วครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับเดี๋ยวไปดู EP หน้าจะไปแกล้งอะไรกันต่อ EP นี้ไปก่อน สวัสดีครับ
ไปหน้า
ปลายตา
เก็บไว้ใน
เดี๋ยวลองกินสักตัวนี้
พ่อเขาเอาไว้ให้แม่ไง
มาเข้าทางเลย
เดี๋ยว
กิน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 
กินกินกินเออเขาทำนั่นแหละเดี๋ยวเข้าไป
เรื่องเข้าโรงพยาบาลอย่างนี้ไอ้เหี้ย
อร่อยไหม เข้าใจความรู้สึกเขายัง ตักเสื้อต้องขาถึงขั้นตักเสื้อเลย
เอา เดินเป็นเป็ดเลย
One hour later.
เป็นไรเนี่ย
ไม่ได้เลยเดี๋ยวพี่ก็จะรู้เองอ่ะ
เป็นไรเนี่ย
อนาคตพี่ก็จะรู้เองว่า
เป็นไร
จะไม่แดกอีกแล้ว
ปวดท้อง
ปวดท้องเหรอ
เหรอ นู่นก่อนที่มึงจะถ่ายกูไปถ่ายก่อนนู้นนู่นไป
เผ็ด
เผ็ดสิ อ่อนนะ อ่อนพวกอ่อน
ใช่อ่อน
ไอ้เหี้ยเบอร์ไปแล้วสมอง
พี่หนูช่วยนะ
เป็นไงตอนนี้เป็นไง ปวดท้องปะเนี่ย
ตอนนี้ยัง
แต่อย่าเคลื่อนไหวเยอะนะ
ยังปกติ
อย่าวิ่งอย่าอะไรนะนอนเฉยๆก่อน
คงไม่วิ่งหรอก
อย่าไปวิ่งอย่าไปกระโดดรถเล่น
คงไม่วิ่ง